กินตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ห้องคือเก่ามื้อนี้ ตำบักหุ่งใส่กุ้ง ใส่ปูจืดนะ บ่แม่นกุ้งพี่น้อง แล้วก็มีก้อยขมพร้อมนี่นะ โอ้ย แซ่บ มาเด้อ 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 นี่นะคนกิน นี่ ผู้ซื้อ หน้าตางามๆนี่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 แซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
เปื้อนหมดเลย แล้วใครจะกิน จะกินเหรอ
ตำบักหุ่งนี่นะ แซ่บๆนี่ อยู่ห้องคือเก่า มาเด้อ มาเด้อ
ใส่ เอาแล้วล่ะ
ไปคะ โอ้
แ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ย ลืมไป ลืมไป
หลายพี่น้อง มาเด้อ เนี่ย
เอา
เต็มถาดเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บไปถึงสว่าง มาเด้อพี่น้อง
เออ ย่าง ย่างรีบอะไร ย่างกล่องแนวลูก น้องกินดีๆ เบิ่งหาย่างเพิ่น
ว้าย เห็นน้องบ่ถือ
กินอันนี้ยังอร่อย กินแล้วบ่แดง ลาบดิบนี่ ลองกินดูสิ
แซ่บพี่น้อง ส้มๆจักหน่อย
เขาทำอร่อยนะ
เผ็ดๆพร้อม
เฮ้ย แซ่บด้วยเนี่ย
แซ่บเลย แซ่บ เผ็ด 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 เปรี้ยวผัดหวาน
เฮ้ย อร่อย
เจ็บปาก
เผ็ด เผ็ด ไปล้างมือเร็ว ล้างมือเร็ว ล้างมือ หลังเป็นปะ ระวังล้ม ระวังล้ม
เดี๋ยว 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 ลูกแม่ให้เอา เดี๋ยว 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 พอละ อย่าไปจุ่มนี่ เช็ด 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 นี่ นี่ เช็ด เช็ด นี่ แดง แดงเห็นยัง
เขา
แดงเห็นเขา
อันนี้ใครเนี่ย คนนี้คือใคร ใครเนี่ย จำชื่อได้หรือเปล่า ใคร ใครเนี่ย ผู้กระโดด อันนี้ใครเนี่ย มาจุ๊บแก้มก่อนแล้ว ใครหรอ จุ๊บแก้มก่อนแล้ว